สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลขนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 14 3 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 มิถุนายนปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 มิถุนายนปี 63 5บวก6เป็น11 11บวก6เป็น17 17บวก6เป็น23 23บวก2เป็น25ก็จะได้เลขเด่น5ผลการออกเลขท้าย2ตำบลงวดวันที่16มิถุนายนปี63ออก67 5ไม่ตรงกับ7นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1งวดที่2ได้เลขดับปักหลักหน่วยบนคือ2เลขท้าย2ตัวบนออก58 2ก็ไม่ตรงกับ8นะครับ งวดที่3 4ก็ไม่ตรงกับ6งวดที่4 3ไม่ตรงกับ1เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับตัวเลขในวงกลมจะต้องไม่ตรงกันไม่เหมือนกันนะครับ หน้านี้ดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้ดับงวดที่13ถึงงวดที่24หน้านี้ดับงวดที่25ถึงงวดที่36หน้านี้ดับงวดที่37ถึงงวดที่48หน้านี้ดับงวดที่49ถึงงวดที่59เราเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับคืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก89นะครับเราได้เลขดับคือเลข2ก็ไม่ตรงกับเลข9นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกัน เอามาดูนะครับสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดวันที่1ธันวาคมปี65ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก89นะครับ7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก3เป็น16ก็จะได้เลขดับ6ดังนั้นสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนคือเลข6นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้าย ที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วย และมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่น และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่2บวกด้วยแถวที่4บวกด้วยแถวที่17 2ครั้งและบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่16มิถุนายนปี63ก็จะใช้ผลของงวดวันที่1มิถุนายนปี63 3บวก5เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก4เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน ออก6 7 8ไม่ตรงกับ7นะครับดับเป็นงวดที่1งวดที่2 0ก็ไม่ตรงกับ8นะครับงวดที่3 1ไม่ตรงกับ6เพื่อนเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ ตัวเลขในวงกลมจะต้องไม่เหมือนกันนะครับ หน้านี้ดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้ดับงวดที่13ถึงงวดที่24หน้านี้ดับงวดที่26ถึงงวดที่36หน้านี้ดับงวดที่37ถึงงวดที่48 หน้านี้ดับงวดที่49ถึงงวดที่59เราเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับคืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก89เราได้เลขดับปักหลักหน่วยบนคือเลข6ก็ไม่ตรงกับเลข9นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกัน มาดูกันนะครับว่าสูตรที่2นี่เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ2บวก7เป็น9 9บวก7เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก4เป็น27ก็จะได้เลขดับ7ดังนั้นสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนคือเลข7นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่2บวกด้วยแถวที่3บวกด้วยแถวที่4 2ครั้งและบวกด้วยแถวที่12ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่16มิถุนายนปี63ก็จะใช้ผลของงวดวันที่1มิถุนายนปี63 3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก5เป็น14 14บวก9เป็น23ก็จะได้เลขเด่น3โทษนะครับเลขดับ3เลขท้าย2ตัวบนออก6 7 3ไม่ตรงกับ7นะครับดับเป็นงวดที่1งวดที่2 0ก็ไม่ตรงกับ8งวดที่3 0ไม่ตรงกับ6เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ ตัวเลขในวงกลมจะต้องไม่เหมือนกันนะครับ หน้านี้ดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้ดับงวดที่13ถึงงวดที่24หน้านี้ดับงวดที่25ถึงงวดที่36 หน้านี้ดับงวดที่37ถึงงวดที่48หน้านี้ดับงวดที่49ถึงงวดที่59เราเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับคืองวดที่ผ่านมาที่ออก89นี่นะครับเราได้เลขดับคือเลข8ก็ไม่ตรงกับเลข9นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ2บวก1เป็น3 3บวก7เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก2เป็น19ก็จะได้เลขดับ9ดังนั้นสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนได้แก่เลข9นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับปักหลักหน่วยบนที่ได้ทั้ง3เลขนี้ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบนะครับ สำหรับ Line ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวก2ช่องทางนี้ก็สามารถ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นช่องทางใหม่ๆที่เราเพื่อนๆจะติดตามช่องผมได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อยบนปัก2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10ล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ